คุณผู้ชมมีเรื่องของ คุณแม่ของเด็กชายอายุขวบกับ30วันคนหนึ่งค่ะมาร้องเรียนกับทางคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งว่าถูกนายทหารยศ10โท ทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำน่วมมากแล้วจริงๆพอบอกว่าไปแจ้งความซะจนกระทั่งสามียศ10โทบอกว่าเห็นไปแจ้งเป็น10ใบละไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอก
อืม
ไปแจ้งต้นสังกัดของสามี ลงโทษสามีให้วิดพื้นแค่50ที
อ๋อซ้อมเมียนี่คือลงโทษวิดพื้น50ทีอะฮะ
แถมหัวเราะเธออีกต่างหากเธอบอกว่ามันมืดมนแล้วไม่รู้จะไปทางไหนถึงต้องมาขอความช่วยเหลือค่ะ
โอ้
เมื่อ 10 โมงที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณชลิดาพลมาศหรือว่าคุณต้นอ้อค่ะประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งพาผู้ร้องเรียนก็คือคุณธิดากรอายุ 29 ปีไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อรัฐมนตรีกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยกรณีที่โดนสามีซึ่งเป็นนายทหาร
อื้อฮือ นี่ยังม่วงอยู่เลยนะ
ทำร้ายร่างกายคือโดนมาตลอดไม่หยุดไม่หย่อน
โอ้โฮอันนี้นี่คือเมื่อสักครู่นี้เห็นแบบใกล้ๆเนี่ยมันยังไม่ชัดไงฮะพอดูไกลๆนี่ทั้งแขนนะ
ดูสิ แล้วนี่แค่ข้างเดียวนะ
โอ้โฮ
แขนนี่ข้างก็มีขาก็มี เพียบเลย
เนี่ย
เธอบอกว่าอยู่กินกับสามีที่เป็นทหารยศนายสิบนะคะสิบโทธนชัยอายุ 26 ปีคนนี้มาได้ 2 ปีแล้วสามีเธอสังกัดสำนักปลัดกลาโหมตำแหน่งพลขับนะคะก็อยู่กินกันมีลูกชาย1คนอายุ1ขวบกับ30 วัน ก่อนที่สามีจะไปรับราชการทหารเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ชอบใช้ความรุนแรงอะไรปกติดีทุกประการทีนี้ได้ไปเป็นทหารเพราะว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งฝากเขาให้ หลังจากนั้นเธอท้องและคลอดลูกใช่ไหมคะเธอบอกว่าคลอดลูกชายได้10 วันพฤติกรรมสามีเปลี่ยนเลย หลังจากนั้นเธอโดนซ้อมนะคะ
ครับ
ถูกทำร้ายร่างกายไอ้เรื่องตบตีเนี่ยเป็นธรรมดาเลยอะโดนบีบคอจับหัวกระแทกพื้นบางครั้งถึงขั้นวิดีโอคอลตอนทำร้ายร่างกายเธอต่อหน้าต่อตาพี่สาวปากแตกนี่เรื่องธรรมดา โดนจนเส้นเลือดฝอยในตาแตกตาช้ำขนาดนั้นน่ะก็โดนมาแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักพนักงานที่ซอยลาดพร้าว130กทมแจ้งความแล้วก็เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเธอย้ายบ้านมาอยู่แฟลตตรงเมืองทองธานีเพราะว่าสามีย้ายมาทำงานที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมศรีสมานเธอบอกก็ยังโดนอีกนะคะเวลา
อืม
สามีหึงหวงขึ้นมาอย่างเงี้ยกระโดดมาทับท้องเธอคือเธอนอนใช่ไหม
ครับ
ล้มลงไปอ่ะกระโดดมาทับท้องต่อยเข้าที่ศีรษะและใบหน้า
โอ้โฮ โอ้
เธอทำไงดีเธอเลยทักไปหาหัวหน้าสามีบอกเล่าพฤติกรรมของสิบโทธนชัยคนนี้
ครับ
ปรากฏว่า หัวหน้าของสามีให้2คนมาพูดคุยกัน
อืม
ว่ากล่าวตักเตือนสามีต่อหน้าเธอแล้วก็สั่งให้สามีวิดพื้น50ที
อื้อฮือ
แต่เธอโดนแบบจะตายอยู่แล้วอะบีบคออะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมเมียมาใช่ไหมอ้าวไปวิดพื้น50ที
ค่ะ
อืม
แถมเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานยังพูดแบบเหมือนหัวเราะหัวเราะกันเหมือนแบบมองว่าเป็นเรื่องผัวเมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กับเหตุการณ์ที่เธอไปฟ้อง แล้วเธอก็บอกว่าเธอนะไม่อยากจะเลิกเพราะว่าสงสารลูกอยากให้ลูกมีพ่อแต่เหตุการณ์ที่โดนมา
โอ้โฮ
มันช้ำเหลือเกินอ่ะอย่างเช่นเรื่องนึงเธอบอกว่าทะเลาะกันเรื่องเงินเนื่องจากว่าไปกู้หนี้นอกระบบมาใช้ในครอบครัวใช่ไหมคะที่ไปกู้เนี่ยก็เป็นพี่สาวของสามีแนะนำด้วยนะแล้วเธอก็ยอมรับว่าเธอขาดส่งหนี้ไป27 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองเธอบอกว่าไปรอสามีอยู่ที่โต๊ะสนุกพี่สาวสามีพาเจ้าหนี้เนี่ย มาทำร้ายเธอต่อหน้าต่อตาสามีโดยที่สามีไม่ช่วยอะไรเลยมองอย่างเดียวแถมระหว่างทางกลับบ้านเอาโดนซ้ำอีกสามีทำร้ายร่างกายเธอทั้งๆที่ลูก1 ขวบนอนอยู่ในรถตีเมียต่อหน้าลูกเลยนะคะเธอบอกว่าเห็นท่าไม่ดีพยายามจะหนีลงจากรถก็ถูกสามีกระชากตัวไว้ตบไม่ยั้งจนกระทั่งหนีลงจากรถได้วิ่งลงมาขอให้คนขับรถพ่วงช่วยเหลือก็แจ้งความอีกแต่เธอบอกว่า ไปแจ้งความต้องหลายครั้งแล้วไม่เคยเห็นสามีถูกดำเนินคดีเลยแถมยังถูกฝ่ายชายพูดเบ่งใส่ด้วยบอกว่ากูเห็นมึงไปแจ้งความเป็น10
ครับ
ใบแล้วไม่เห็นมีใครทำอะไรกูได้เลย
อื้อฮือ
คือท้าทายระบบมาโดยตลอดค่ะ
เราเหลืออีกแค่500เขาก็บอกว่าเอามาแทงสนุกหน่อย อ่ะเพราะว่า เขาทำงานให้เสคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนที่ทำงานพอเขาติดยศปุ๊บเพื่อนที่ทำงานเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเกาเปลี่ยนไปพี่เกาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะพอไปแจ้งความอย่างเงี้ยค่ะที่ลาดพร้าวใช่ไหมเขาก็บอกว่าสารวัตรก็โทรมาบอกว่าเนี่ยเออไอ้กาวเนี่ยไอ้ตาลมันมาแจ้งความนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดว่าแบบไม่เห็นตำรวจจะทำอะไร กูได้สักคนเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราไปแจ้งมาแล้วกี่ครั้งครับ
หนูไปแจ้งมาหนึ่งครั้งแล้วก็เขามาพูดแบบนี้หนูก็หมดศรัทธาแล้วหนูก็ไม่ได้แจ้งอะไรแล้วค่ะหัวหน้าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นมาคุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอขึ้นไปคุยกันเขาก็แบบที่มาที่ไปมันเป็นเรื่องตลกแต่ว่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายแต่เขาก็มองเป็นเรื่องตลกอะค่ะเขาก็สั่งให้วิดพื้นแค่นั้นเขาก็รู้แล้วว่าหนูมาร้องสื่อ ก็หนูไม่รู้เขาก็ขอโทษมาแต่หนูไม่รู้ว่าคำขอโทษนั้นเขาจะสำนึกไหม
ถ้าเกิดเขาขอโทษเราจะกลับไปไหมครับ
มันแค่คำขอโทษมันไม่ทำ
วันนี้ยืนยัน
ทีมข่าวเราได้ภาพแชท
เพราะว่า
ระหว่าง คุณธิดาพรกับ
เขาทำงาน
สามีนะคะซึ่งเพิ่งจะคุยกันเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาด้วยนะคะก็จะเห็นว่าทางฝั่งที่เป็นสีสีเนี่ยคือทางฝั่งของคุณธิดาพร
ให้เสคนหนึ่ง
ครับ
สีเทาๆก็คือคำตอบของทางสิบโทที่ ไล่
อืม
ภรรยาบอกไปจากกูซะกูไม่ได้รักมึงตั้งแต่แรกมึงจะมาอะไรกับกูอ่ะมึงเป็นไรอ่ะมึงมาทำลายชีวิตกู
อ๋อเป็นฝ่ายหญิงไปทำลายชีวิตของนายทหารท่านนี้
ไปฟ้องนายอะไรอย่างเงี้ย้
โอ
แล้วก็อีกแชทหนึ่งก็คือ ให้คุณธิดาพรเนี่ยขนของออกจากบ้าน
ครับ
บอกว่าช่วยออกจากห้องผมไปด้วยครับ
อืมอันนี้พูดเพราะ
อีกแชทหนึ่งนี่คือคุณธิดาพรต้องทวงโทรศัพท์
ครับ
เราได้ข้อมูลมาภายหลังนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยทักแชทมาจริงๆเพิ่งจะเมื่อเช้านี้เองแหละไอ้แชทเมื่อครู่เนี้ย บอกกับคุณธิดาพรให้ขนของออกจากบ้านหลังจากที่รู้ว่าคุณธิดาพรมาร้องเรียนกับทางมูลนิธิเป็นหนึ่งแล้วยังมีคลิปการพูดคุยระหว่างทั้งคู่นะคะที่เพิ่งจะคุยกันเมื่อวานนี้ก็คือคุณธิดาพรเนี่ย
ครับ
บอกว่าอยู่ที่นี่ให้กูหยิบให้ได้กูจะไปหยิบให้มึงได้ไงบอกว่าอยู่บ้าน
ไปหาฝ่ายชายเพื่อจะขอโทรศัพท์คืนเนื่องจาก
ไม่ของคนอื่นแล้วเอาไป
โดนยึด
โดนยึดไป
ทำไมก็คือต้องเอามาคืน
โดนยึดมือถือนะ
หลักฐานอะไรต่างๆรูปภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สมควรเอาไป เอาผิดยังไงของคนอื่นเอาไปทำอะไร
อยู่ในโทรศัพท์หมดเลยแต่ฝ่ายชายไม่ยอมคืนค่ะ
โอ้โห
ยังครับ อยู่ด้วยกัน ของ ก็จะมาให้บอกว่าอยู่ที่นี่ให้กูหยิบให้ได้กูจะไปหยิบให้มึงได้ไงบอกว่าอยู่บ้าน
ไม่ของคนอื่นแล้วเอาไปทำไมก็คือต้องเอามาคืน
เอาไปยังไง ได้ยังไง
ไม่สมควรเอาไป
แล้วผิดยังไง
เอาผิดยังไงของคนอื่นเอาไปทำอะไร
ยังครับ อยู่ด้วยกัน ของร่วมกันแล้ว
แล้วตีหนูเสร็จเอาของหนูไปเอารถหนูไปอะค่ะ
คุณผู้ชมคะที่สุดแล้วเนี่ยทางเจ้ากรมการเงินกลาโหมพลโทณัฐพลเกิดชูชื่นนะคะผู้บัญชาการต้นสังกัดฝ่ายชายรับเรื่องแล้วก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับคุณธิดาพรว่าหลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการพิจารณาสอบสวนพฤติกรรมของฝ่ายชาย
ครับ
ถ้ามีความผิดจริง จะต้องฝากขังตามกฎระเบียบของทหาร นะคะแล้วก็บอกว่าส่วนที่ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้2คดีในข้อหาทำร้ายร่างกายถ้าสำนวนของทางตำรวจบ่งชัดว่าเป็นคดีอาญา
ครับ
อันนี้สั่งปลดได้เลย
อืม มันจะไปจบที่ศาลทหารไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออก็ไม่แน่นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเนื้อตัวร่างกายเธอหลักฐานมันก็ เจ็บปวดอย่างนั้นนะคะไม่รู้ว่ายังจะต้องไปพิสูจน์ไหมว่าคนที่ซ้อมเนี่ยเป็นสามีเธอจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะตามขั้นตอนกฎหมายนะคะ
ครับ อืม ก็ ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน ลูกเนี่ยอยู่ที่เมืองกาญอยู่ที่ท่ามะกานะฮะกาญจนบุรีซึ่งเป็นบ้านของญาติฝ่ายชายล่าสุดเห็นบอกว่าคุณต้นอ้อประสานทางพม.กาญจนบุรีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวแบบนี้เขาจะไม่ให้เด็กอยู่กับฝั่งผู้ชายเลยเดี๋ยวเขาจะไปหาเด็กกันนะฮะเพื่อให้เด็กอยู่ในความดูแลของพม.ก่อน
ค่ะ
นี่นะฮะอ่ะ
เด็กเพิ่งจะขวบกับ1
เดี๋ยว
เดือนเองอ่ะ
ใช่ฮะเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้ด้วยนะฮะมันจะมีอีกมุมหนึ่งคือมุมของลูกทั้งคู่นะครับซึ่งไม่ได้อยู่กับทั้งสองคนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านย่าที่เมืองกาญ นี่นะครับ